เห็นเบิดอยู่นี่เด้นี่เด้นี่เด้ซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่
หมดเดี๋ยว
เออนั่นนะ
ไป
โอ้เก่งมากลูกเก่งมากอันไหนของย่าเอามา
ไป
โน่นโน่นของย่าใช่ใช่
ทำไมอะเร็ว
เอาย่าเอาปากตรงนั้นหน่อยไล่ยุงให้หนูข้างหลังหนูเด้อเอาปากลงตามซอกอิฐบล็อกอะ ซอกอิฐบล็อกเออเออนั่นแหละนั่นแหละ ยุงจะไม่ได้กัดหนู
เลยไปงั้นน่ะ ดูสิอ่ะดูสิแม่ดูก่อน มันตั้งได้ด้วย
เฟซเราบอกเฟซได้เราบอกอ้วน โอ้เฟซได้ไปแล้วติ โอ้ ไล่ไปนี่อ้วน
ย่างกดเริ่ม
เริ่มเลยลูกเริ่มเลยส่องมาทางนี้เออใช่ โอเค
YouTube มาแล้วนะ
ยูทูบมาแล้ว FC มาหรือยัง
มาแล้วจ้า
กราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ผู้สุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้กะ
สุพารวย สุน้ำโชคนำเด้อจ้า
พร Channel นะคะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเด้อค่ะพี่น้องอันนี้มันเริ่มน้ำมูลแล้วตินี่
เริ่ม
ติ
บ่ทันได้ไปอยู่
เอาบ่แม่นมันบ่มีเน็ตบ่
ไม่สามารถหมุนการเลือกการออกอากาศแล้ว อ๋อ
เฮาสิทำวัดเย็นไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีที่เด็ดฝากตอนอยู่เด้อค่ะพี่น้องคัดกรองเน้นๆมาฝากมาตอนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะคัดกรองเน้นๆมาฝากแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะมื้อนี้ก็ อยู่ลานถ้ำเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้เป็นเจ้าสำนักเองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นเจ้าสำนักสิพาเข้าพรรษาเนาะค่ะสิประจำสำนักเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาเด้อพี่ใดผู้ใดท่านใดมีบ่จำพรรษาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะไปสู่พระรวยเฮา ถือคัน
สาธุค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพเทียนจำนำพรรษาเด้อค่ะพี่น้องเด้อโดยเฉพาะคุณพี่ ทางคุณแม่คุณพี่ต่างๆเนาะค่ะ
คุณพี่จูลี่
คุณพี่จุลีนำเด้อค่ะเอ้าลืมส่งอันนั้นให้เราตัวละอยู่เครื่องนี้เอาแล้วค่อยส่ง อ่ะขันหาลูกถือขันหา
ไงนี่กับลูกโป่ง
เฮาสิ
สวดมนต์สวดมนต์
ถวายดอกไม้นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอา พร้อมหรือยังเด็กๆพร้อมแล้วกราบจ้า
ยัง
กราบพร้อมกัน
ต่ออ่านอากาศ
เห็นนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
ค่ะไหว้พระไปนำกันเด้อพี่น้องค่ะมีที่เด็ดฝากตอนคัดเน้นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเว้าถ่ายรายการเนาะค่ะพี่น้องเนาะทำวัดแรงเอาบุญก่อนค่อยเอาสามตัวเข่งๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อยู่ที่
ค่ะเอาบุญนำกันก่อนเด้อพี่น้องค่ะอันนี้ร้านทำพรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้เป็นร้านทำพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวไปอีกนะคะ เดี๋ยวไปอีกนะคะ
เรียบร้อยหรือยัง
เอาใส่ขาด้วยกันเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วยังจ้าเด็กๆ
สากา
โอ้ เจ๋งเถอะวะ
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
เออ อาจารย์โฟกัสสิไปก่อนแล้วได้แบบนี้พี่น้อง
ค่ะเดี๋ยวรอคุณย่าก่อน
อ่า
เอาเลยก็ได้ไม่ต้องรอก็ได้
อ่า อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิบูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิบูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิบูชยามา สาธุสาธุสาธุเด้อ บัดนี้พี่น้องเฮาก็ทำวัดแรงไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาของลูกมันคือออกอ่ะ
บ่มันบ่มีเน็ต
ลูกเชื่อมไวไฟแล้ว
บ่
โธ่ หนาเท่าไหร่ ดูสิ ไม่มีแล้ว
เอาละค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เปิดหน้าที่สองเหรอ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตังมายังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิบูชยามา สาธุโนพันเตภะคะวาสุกิลาปารินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเม สกาเลทุคตปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันนี้เขาสิลัดเอาเลยเด้อค่ะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังพุทธา นุสตินายังกโรมาเซ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกันรยาโนกิติสัทโธ อาภุขโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิช
ชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเซ พุทธวารหันตวรตาภิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกวรังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาสินินทัง
พุท
โทโยสัพพปานินังสารนังเทมามุตตมัง ปาขมานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง พุทธัสสะหัสสมิทาสีวา พุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุขาสขาตาจาวิทาตาจาหิตัสเม
พุท
ทัสสะหังนิยาเทมิ สาริรันชีวิตันจิทัง วันทันตีหังจริตสามิ พุทธัสเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสารนังอัญญัง พุทโธเมสารนังวรัง เอเตนาชาจวัชเชนะ วัตเตยังสาธุสาสเน พุทธังเมวันธมานายะ ยังบุญยังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตสัสสะ
กายยวาจายวเจตสาวา พุทเทกุกมังปะกตังมายายัง พุทโธปฏิคันหาตัวจยันตัง การันตเรสังวริตุงวพุทเท
หันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเส สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ หันธรรมยังธรรมาภิคิติงกโรมาเส สวากขาตตาภิคุณโยคาวเสนะเสยโย โยมัคคปากปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโรกปตนาตทิ วิทารี วันทามหังตมะ
หาลัง
วรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมัง
ทุ
ติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิทาชีวะ ธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุกขาสขาตาจาวิทาตาจาหิตัสสเม ธัมมัสสาหังนิยาเทมิ สาริรันชีวิตันจิทัง วันทันตีหังจริสสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะชาจวัชเชนะ วัตเตยังสาตุสาสเน ธัมมังเมวันธมานายะ ยังบุญยังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสะเตสัสสะ
กายยวาจายวเจตสวา
ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตัวจยันตัง การันตโร
สังวริตุงวธัมเม
หันนมยังสังฆา นุสติมยังกะโลมาเซ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สา
มีกิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยภาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเซ สัทธัมมโชสุปฏิปฏิคุณาภิยุโต
โย
ทัพพิโทอริยบุคลาสังคเสโท ศีลาทิธรรมปวาราสยกายกิโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง สังคัสสาหัสสมิทาสีวา สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสขาตาจาวิทาตาจาหิตัสเม
สัง
คัสสาหังนิยาเทมิ สาริรันชีวิตันจิทัง วันทันตีหังจริสสามิ สังคัสโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรัง เอเตนาชาจวัชเชนะ วัตเตยังสาตุสาสเน สังฆังเมวันธรรมนายะ ยังบุญยังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตสัสสะ
กายเยวาจายวเจตสวา สังเคกุกมังปะกตังมายายัง สังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค
สาธุสาธุเดี๋ยวสิสวดต่อไปนี้เฮาบอกกับ FC จักบาทกันเนาะ เอากล้องไปทางนี้เลยได้ไหมสิบอก หันมาเถอะ เปิดไป
เอากล้องเรามา โอ้ยมา
อ่ะเดี๋ยวมาคุยกัน
โฟกัสช่วยหน่อยเร็วโฟกัสช่วยหน่อย
สวดมนต์ต่อนะคะพี่น้องแล้วมี FC แฟนช่องบ่เอาไปอ่านดู เบาวิวเอาไปอ่านดู เออ เออมือกล้อง
โอเค
ได้
ค่ะพี่น้องพี่น้องคะ กราบสวัสดีงามๆเด้อขอบคุณขอบคุณ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจนะคะพี่น้องเนาะเนื่องจากเมื่อนี้สิสวดมนต์ยาวค่ะ พี่น้องคะก็สิได้ บอกข่าวดีพี่น้องแล้วก็ค่อยสิได้ลงหานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมี FC บ่ล่ะ
มีอยู่ค่ะ
สาวโอภาวัน
มีอยู่จ้า
สำหรับผู้ที่มักสวดมนต์ไหว้พระเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เดินทางมาได้เนาะค่ะที่ 89
หมู่ 5
หมู่ 5 บ้านหนองแคน ตำบลสร้างนางขาว อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายเนาะค่ะที่เป็นล้านถ้ำของแอดพอนพารวยเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่ง ยามวันศีลวันพรเฮาก็สิได้มาสวดมนต์ไหว้พระนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันธรรมดาก็ตะเวนหาข่าวหาคลิปค่ะพี่น้องค่ะ แต่ที่แน่ๆก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะคุณแม่คุณพ่อเนาะค่ะหรือพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเนาะค่ะที่ร่วม ถวายเทียนจำนำพรรษานะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับลานถ้ำเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ได้ฮุงได้เฮืองได้เหลืองได้เหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะ แต่ที่แน่ๆนี่สิสวดมนต์ยาวแล้วก็สิเข้าห้องถ้ำสวดถ้ำนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิท่านได้อยากให้ FC อันนั้นปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิปะโตมาเต้ไป FC สิว่าเป็นหยังเนาะแอดพรพระรวยสิว่าอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจากเฮาก็มีครูบาอาจารย์สายธรรมนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเฮาบวชธรรมแล้ว ก็สิได้ฮู้เฮืองได้เหลืองได้เหลื่อมนะคะเดินห้อยตามครูบาอาจารย์คือจังพ่อปู่นาคมหาลาภก็ดีอาจารย์โต้งก็ดีหรือว่า ครูบาอาจารย์ปู่ใหญ่สายฝนก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คือเฮาเดินห้อยตามเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็จังสิคอยมีอยู่มีกินไปคู่มื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับบางเทื่อเนาะค่ะเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนช่องเบิดเปิดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ วันนี้แกล้งข้าวดีจังใดติค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็รับทรัพย์เนาะค่ะกับอีพ่อปู่นาคมหาราบ4 3ตรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
3 4
3 4
ที่มันทำก็อยาก
3 4นะคะพี่น้องเนาะแล้วก็แอดกสิมียืนยันมาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องค่ะรัฐบาลไทย เน้นไปที่580เนาะค่ะเนื่องจากมันมีทั้งช่องฟ้าช่องแดงค่ะพี่น้องค่ะก็เลยบ่โซ่ตัวเลขนำกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็583 5885รัฐบาลไทยนะคะพี่น้องเด้อสำหรับ ทวนอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเตรียมสมุดปากกาให้พี่น้องเน้นหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ580อันนี้บ่ได้บอกเลขแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชี้แนะแนวทางเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ580 583แล้วก็5885เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วเราสิไปย้ำกันอีกเทื่อนึงวันที่13เนาะค่ะพี่น้องเนาะวันที่13ว่าพ่อปู่นาคมหาลาภสิตรงกับ2หางนี่บ่เนาะ580กับ583ถ้าตรงกันนี่ตูดนส3ใส่เลยพี่น้อง <laughs> ผู้ใดบ่มีนส3ก็เส้นไปก่อน
<laughs>
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะเส้นไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะเส้นลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ โอ้มีคนมาสวัสดีค่ะอาจารย์
ว่า <laughs> สวัสดีค่ะ เนาะยังไม่ได้เป็นอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะกำลังเฮียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ค่ะกำลัง
นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ
เรียนรู้ค่ะพี่น้องค่ะกำลังเรียนรู้เฮาก็สิเดินห้อยตามครูบาอาจารย์
นั่งลง
ที่แน่ๆในแอดสิไปตามเลขเล่าพ่อปูนาคมหาลาภมื้ออื่นนะคะพี่น้องเด้อมื้ออื่นแอดสิเดินทางไปลานถ้ำพ่อปูนาคมหาลาภเฮาก่อนเนาะค่ะแล้วก็สิไปตามที่เด็ดแถวๆพี่บุญหลักฝากตอนเนาะค่ะมื้ออื่นแล้วก็สิกลับมาสวดมนต์เข้าพรรษาอยู่ลานถ้ำเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากนี่ก็ความสำเร็จก็ล้วนแล้วมาจาก FC เบิดเปิดเลยค่ะพี่น้องค่ะบอกว่าเฮาสิ สาวออกข้อมูลไม่ FC เห็นแน่มื้อนี้น่ะมาทั้งทีเนี่ยมาซอตัวได้มาแล้วมื้อนี้เต็มยศมาสวัสดีมาเข้ากัน มาบอกกับ FC สวัสดีครับ FC ก่อน ค่ะเมื่อนี้พ่อลูกพ่อหลานสวดมนต์ค่ะพี่น้องค่ะเขาสะแลกแกสลามา
เห็นไหมคะน้องบาวิวสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบาวิวเห็นทุกช่องไหมคะ
ค่ะเฮาก็สิสวดมนต์ไหว้พระมื้อนี้สิสวดยาวค่ะ พี่น้องค่ะก็เลยแจ้งข่าวดีมื้ออื่นแอดก็สิไปตามเลขเล่าพอหาราบเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของงวดวันที่16
ค่ะ จ้ะ
580 583
583 ค่ะ
5885เนาะค่ะพี่น้องเนาะเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะที่คัดเน้นมาแล้วฝากตอนเนาะค่ะสำหรับมื้ออื่นรวยไปนำกันเนาะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
มื้ออื่นเฮามาลุ้นว่าสิแสนแตกหรือสิล้านแตกค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะต้องล้านเนาะ
ค่ะเพราะว่างวดเมื่อกี้นี่แสนแตกไปแล้วค่ะ
<laughs> แสนแตกค่ะ
พี่น้องค่ะ
แตกเทั้งปูหนักเทั้งเมพ่อเทั้ง สุภารวยสาวออกผ้ามวลนี่ล่ะ
ค่ะได้นำกันไปเบิดเลยเด้อค่ะ พี่น้องเมื่อวานนี่ก็ได้เนาะค่ะก็พอได้ เงินไปเติมน้ำมันตัวเนาะ
ค่ะ
ฝากถึง FC แฟนช่องเนาะค่ะที่สิไปเปิดดวง หรือว่าเบิ่งดวงกับ ปู่ฤาษีคำมูลเนาะค่ะพ่อปู่เฒ่าเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจากมื้ออื่นแอดสิได้สวดมนต์อีกคืนนึงนะคะพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นแอดก็สิเดินทางวันถัดไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ10 12เนาะ
12ค่ะ12นะคะพี่น้องเด้อผู้ใดจองคิวมาเนาะค่ะเตรียมรับโทรศัพท์นั่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดแต่งขันหาแล้วเนาะค่ะแอดก็สิโทรให้คุยกับปู่ฤาษีคำมูลโดยตรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เนื่องจากก็ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ได้ซอยค่าน้ำมันมาเนาะค่ะสั่นไปบ่ได้ค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไปกลับ5ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะเพื่อ
แม่นค่ะ
FC เพราะฉะนั้นก็ต้องทอนผู้ละเล็กผู้ละน้อยซอยค่าน้ำมันเนาะค่ะแอดก็สิเดินทางไปเบิ่งดวงให้เด้อสำหรับผู้ที่สิเบิ่งดวงกับพ่อฤาษีคำมูลเนาะค่ะวันที่12เฮ็ดตัวให้ว่างเด้อผู้จองคิวมาเนาะค่ะทำตัวให้ว่างเนาะค่ะแอดสิต่อสายให้คุยกับปู่ฤาษีคำมูลโดยตรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่เพิ่นเดียวมาก91โตเดียวแล้วก็ออก91พร้อมค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าสิให้ต่อกัน7งวดนะคะพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้น
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
FC แฟนช่องห้ามลืมห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
เอาวันนี้ก็สิขอลาลงหันเนาะค่ะพี่น้องมื้ออื่นอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะตามไลฟ์สดของพรพระรวยสุพระรวยพรชาแนล
สอออกผ้ามวลเด้อค่ะ
สุนำโชคนะคะบ่ว่าสีฟ้าสีแดงนะคะพี่น้องเด้อเขาไปเป็นกำลังใจนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
จ้ะ
ขอให้ FC แฟนช่องสุขุสุคนนะคะมื้อนี้นอนรับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้านนะคะพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปห้ามเลยจ้าไปลง
จะไปลงหาน
ไปจะสวดมนต์ต่อเร็วไป
บาวิวลงหานให้หน่อยค่ะ